พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้อีกแล้วจ้า รอบนี้ก็เป็นรอบที่ห้าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถึงสวนแล้วค่ะ พุ่นล่ะพี่น้องป่าไผ่อยู่ข้างคลองพุ่นล่ะจ้า สิพาพี่น้องลงไปหานำกันอยู่ทางพุ่นล่ะจ้า หลายคักเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อจ้า
แล้วใหญ่เบิดแล้วใหญ่เบิดแล้วพี่น้องสิแบกเมื่อเบิดบ่ล่ะคือหลายแถมไม่ใหญ่ปาง
พุ่นน่ะพี่น้องกอไผ่เฮา ป่าไผ่เฮาเด้อพี่น้อง
ไปมื้อนี้บ่โดนดอก ไปมื้อนี้บ่โดนดอกเพราะว่าถ้าพ่อ
พุ่นน่ะเฮาเฮาสิหาเข้าไปทางในพุ่นพี่น้อง สิหาเข้าไปทางพูนทางพูนทางพูนพูนพุ่นน่ะพี่น้องตอนซ่อนคือหยังนี่เด้อ ไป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 ซอยกันเก็บเถอะพุ่นน่ะบื้ยตาหักมวนเนาะยายเนาะ
จ้ะโอ้
เอาใส่
ยอด
ใส่กระสอบ
มีความสุขในการเก็บแจกพี่แจกน้องกินจ้ะ
นี่ยายนี่นอหนึ่งหากโหลด หาไปแจกกันกินพี่น้อง
แจกได้เลย
หลายคักหลายโพดหลายโพยังวะ เก็บมวนคือหยังนี่ เมื่อยกับเมื่อยมวนกับมวนพี่น้อง บัดไปแจกเพื่อนอันเพื่อนกินเห็นเพื่อนกินเนาะมีความสุขเนาะเอาไปแจกจ่ายกัน ก็มีความสุขแล้วพี่น้องจ๋าหลายอีหลีพี่น้องคุณนะไม่ใช่ปางแล้วสิเบิดแห้งมือนี่ล่ะมือนี้ให้เป็นมือหักได้มือนี้เอาใส่ถุงยาย
เอาเลยบัดนี้
เอาโลดเอาแต่หยอดหยอดมันเอาแก้หลายนักนี่ยายนี่นี่นี่เอาแต่หยอดมันยายอันนี้กอแรกเด้อจ้า เอาเป็นกอแรกเลยได้นี่กอแรกแหกหมานเลยได้นี่
สิบ่ได้จะมีสิอยู่บ่
โอ้ยยุ่งกะไรมันยุ่งคือหลายแท้ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ กอแรกไม่เย็บปางแล้วก็เมื่อยแล้วนี่
หายใจง่ายเลย
ฮักจนเมื่อย
หมดแล้วมั้ย
เมื่อยและบอกไปกอที่สอง
ไปเบิ่งยังเนาะ
เออ
เอา
อันยาวหลายกระบอกต้องเอาดอกยายมันบ่ถึง นี่กอที่สองเด้อจ้ะ
กอที่สองจ้า
ยังไม่ใช่ ไม่ยึด ไม่ใช่หรอ
ฮะ
นี่
โอ้ยคุณน่ะ อู้หนักหลายพี่น้อง เต็มกระสอบแล้ว กอที่สองนี่ คุณน่ะ
เดี๋ยว
มือนี้ยายปางเป็นมือหัก ยายปางก็สิเมื่อยได้อมือนี้
ไม่มีดอก กำลังหลายอยู่ดอก
เบิดไปยาย
หมดหมดแล้วหมดแล้ว
เบิดแล้วบ่ กอที่สองบ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ อืมตกคลองซะ อันนี้ สองกอแล้วพี่น้อง ไปกอที่สาม พูดนะ เสียงหักม้วนมวน พูดนะ เงาเบิดแล้วพี่น้องจ้า บ่ได้มาอาทิตย์กว่าๆเนาะยายเนาะ
อืม
เบิดแล้วบ่มาก็พี่ ก็นี่หลายคักเด้อพี่น้อง พูดนะ บ่ได้มาอาทิตย์กว่าเงาเบิด
ขึ้นเรื่องผักเนาะก็ขึ้นซัดขึ้นเมื่อไรคือเป็นเด้ ซัดขึ้นเมื่อไรคือเป็นเด้เนาะ
เงาเร็วอีหลียายขนาดฝนบ่ค่อยตกเลยนี่ ฟังเสียงกระซื่นใจเดี๋ยวพี่น้อง ฟังเสียงหักไหม
แกงหวานหวาน แกงหวานหวานใส่น้ำยาน้ำขุ่นๆเนาะ
พูดน่ะ อย่าบอกหลายยายคนน้ำลายไหล
กินบ่เปิดบ่เบื่อแกงน้ำใหม่
กินบ่เปิดบ่เบื่ออีหลีย่านแต่เป็นเก่าอย่างเดียวล่ะ กินดูหลายเนาะ
ตอนนี้หลายเด้อ
พูดน่ะย่าเบิดแล้วพี่น้องจ๋า เอาแต่หยอดหยอดมัน โอ้ยยุ่งกับยุ่งกับกัดพี่น้อง เอาให้เบิดไปแจก เพื่อนบ้านกิน เอานี่เอาโหลดย่ายนั่นก็อันนั้นเอาโหลด ยอดง่ายๆนั่น เอาแต่ยอดมัน อืมสั่นตัว พูดนะ ฟังเสียงเด้อพี่น้อง พูด เสียงมวนขึ้นอย่าง เบิดละบอก พูนยาย
ไป
น้องบักใหญ่นึงนั่นน่ะ
ใจเย็น
นั่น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 เห็นบ่นั่นนั่นริมคลองไหม
ตั้มๆเนี่ย
แม่น
เอายาก
เอาขอเจ้าไหม ตัดโหลด เด้นอหนึ่งนี่ ยายนี่นอหนึ่งนี่ นี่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 เห็นบ่นี่ ยายตังเอาอย่างเนาะ นั่นแหละ
อันนี้มันมันมันแข็ง
เอิ้นอันนั้นเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอายาย
มันเป็นกำแพงมันแข็งไง
แม่นอยู่มันกระแดงเนาะ
มันกระด้าง
อืม กระแดงกระด้างก็ว่ากันไป
มันก็แปไปก็ถือว่าแข็งแต่มันก็สมบูรณ์
พ่อละยายเดี๋ยวเขาคอยมาเอาใหม่เนาะ
จ้า
ไปแบกกระสอบไปเก็บก่อนเฮา
จ้า
ไปสองกระสอบแล้วพี่น้องไหม ไปเก็บกันด้วยจ้ะเดี๋ยวมาใหม่ เง่าไปแล้วพี่น้องจ้า ก่อที่เท่าไรละบุพุ่นอ่ะเง่าเป็นล่ำเบิดแล้วยายเอ้ย เอาบ่ ทางในนั่นบ่เอาดอกเนาะ
เอาของมันน่าสด
มันยาวโพดไหม จะก่อที่เท่าไรละบุพี่น้องลืมแล้วล่ะ
พอที่สามที่สี่เลย
คุณน่ะ โอ้บูปลาพาดงพี่น้อง พี่ทั้งพี่ทั้งในก็มี คุณทั้งคุณเป็นข้องเด้อพี่น้อง สิตกบ่นอฮะ อืม อืม โอ้ไหลไหล โอ้ทั้งคุณบ่เอาแล้วล่ะพี่น้อง ไปยาก ขึ้นทั้งพี่เนาะจ้ะ นี่ยังมีอยู่จ้ะนอหนึ่ง มวนบ่
มันจะเนาะ คำถาม
เอาแต่ปลายมันยาย นัก เอาไว้เป็นล่ำล่ำกับบริใส่ประโยชน์ดอกเนาะนั่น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  ฟังเสียงกระมวลแล้วพี่น้อง คุณนะ
เห็นบ่
นี่ยายนอนอนนอน อืมเต็มอยู่เห็นบ่
เออ แต่เป็นบ้านเฮาบ่มีเนาะสองสามเนาะก็ไปแกงกินบ่เพียนเด้นี่
ว่าย
แกงอิ่มแล้วบ่เพียนเด้อสุดแกง
ตัดตำเอาขึ้นอีกหน่อยนึง นั่นแหละเอาอ่อนๆแมน น้อยน้อยน้อยใหญ่ คันสูงเกินก็บ่เอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาอาทิตย์เดียวเป็นล่ำเบิด นี่ยายเอาเป็นล่ำแล้วบ่นี่
มันเป็นนั่นแหละ ปีหน้าเขามากินไหม ปีหน้าเขามากินไหม
โอ้ข้างล่างก็มีได้ยาย เอาให้เบิดเอาให้เบิด หลายขนาด ง่าเบิดแล้ว
บ้านเด้ เกิดฮอดละเอียดอีสานเด้
ผลทั้งในผลยาย มองกลางกอพุ่นน่ะ
บ่เฮ็ดบ่อย่างแล้วก็ได้
กลางกอ นั่นแหละนั่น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 
มันสูงแล้วเลยบ่ หน้านี่สิได้หลายเด้ หน้านี่สิได้หลายเนาะเพราะว่ามันหลายคัก
นี่ยายนั่น
มันน่ะ
นี่นี่นั่นนั่น นั่นสองสาม ป้าทางในของหลายยาย
อืม
ขึ้นไง เห็นยาย ขึ้นยายสองสามนอ นั่นน่ะนั่นน่ะ สองเอเล่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวแบกไปเก็บก่อน ค่อยมาเอาไม้จ้า คุณน่ะหลาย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 พี่น้องจ๋า นกเขาแมว
ไปยัง
นี่
เราเห็นตาดีแท้
ยายมาเบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ข่อยซูมเข้ามานี่เห็นบ่นี่
ไปยัง
มันก็สิเห็นบ่ชัดดอก มันโฟกัสบ่ได้ยายนี่
แสดงว่าตาดีแท้
นั่นไปแล้วไปแล้ว เข้าไปแล้ว ไปใส่บุไปแล้ว นี่หนึ่งหนึ่งนอเนาะค่ะ อันนี้คือนอที่สองเนาะค่ะ กะสิอยู่กลางกอแน่ นี่นอใหญ่อีกเด้อค่ะ นี่ค่ะ นอนี่ค่ะ นอบางใหญ่พี่น้อง โค่นอยู่ทั้งปีค่ะ อันนี้นอที่สามเนาะค่ะ นอที่สี่พี่น้องงวดที่แล้วบ่เห็น ยาวแล้วค่ะพูน แต่ว่ากะสิเอาอยู่ค่ะยาวกะสิเอาอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาไปแบ่งปันกันกิน อันนี้ตัดขาดแล้วเนาะจ้ะ นี่ตัดขาดแล้วเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง นอมันง่ายนึงค่ะ นอแหลกเนาะค่ะ อันนี้นอถือว่านอน้อยสุดในมือนี่เนาะจ้ะแต่ว่า กันนอใหญ่คือกันพี่น้อง ฝุ่นโยนขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นอที่นอที่สองสิเอาเป็นนอนี่จ้ะ ฝุ่นเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ นอที่สอง ตัดขาดแล้วเนาะจ้ะ แล้วสิดึงเนาะพี่น้อง ขาดบ่บุ คือแน่นแท้คือว่าขาดแล้ว นอที่สองพี่น้อง เอายากคัก นี่จ้ะนอบางไงนอที่สองพี่น้อง โอ้ ง่ายคักง่ายเดี๋ยวโยนขึ้นไว้ตะตะลิงก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเอานอที่สามเนาะพี่น้องนอที่สามอยู่พูนอยู่ทางในพุ่นไหม ขึ้นนอที่สามพี่น้อง คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้ เหลืออีกนอหนึ่งนอที่สี่เด้อจ้า หาจนล่าแล้วพี่น้อง โปดโพโปดโพหมกโม่หมกแตง จนสิ ฝนบ่ค่อยตกเนาะค่ะงวดนี้กะกะหลายอยู่หันแต่ว่า สู่งวดที่แล้วบ่ได้ เอาไว้หวานนอบักง่ายพี่น้อง อยู่กระสอบก็มีเนาะจากกระสอบหนึ่ง อันนี้ หน่อไม้อีหยังก็เพิ่นว่า กิมสู้บ่ เพิ่นเอิ้นหน่อไม้กิมสู้บ่แนวนี้ อยู่ในกระสอบพี่น้อง นี่ผักบุ้งย้ายป่างแล้วเก็บผักบุ้งมา เมื่อพอกันอยู่บ้านละพี่น้อง
ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ แบ่งกันกับยายแล้ว ย่าแล้วก็ปอกเปลือกอยู่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เป็นหมู่กันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะพ้อกัน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ